Good morning everyone กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ถามประโยคนี้ค่ะนักเรียน เขาจะต้องถามว่า how are you how are you เพราะฉะนี่เราเติมคำว่า how are you ลงไปนะคะ ในช่องด้านล่างตรงนี้นะ นักเรียนสามารถหยุดแล้วก็เขียนก่อนได้นะคะ แล้วค่อยฟังต่อนะ ต่อมาเพื่อนถามเราแล้วว่าเราเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราสบายดีไหม เพื่อนก็ควรจะตอบว่าอะไรคะ ถ้าเราสบายดี นี่ เราก็ตอบไปเลยว่า fine F I N E นะคะ fine แปลว่าฉันสบายดี แล้วก็ตามด้วยคำว่า thank you ซึ่งในหนังสือมีมาให้เราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมแค่คำว่า fine อย่างเดียว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 17 ค่ะ เปิดไปที่หน้า 17 เราข้ามมาดูข้อ 2 ใหญ่ด้านล่างเลยนะคะ 2 ใหญ่ด้านล่าง ให้นักเรียนเติมบทสนทนาให้สอดคล้องกับภาพที่กำหนด แล้วแสดงบทบาทสมมุตินั่นเองเรามาดูก่อนด้านล่างนะคะ มี 2 ภาพด้วยกัน มีข้อ 1 และข้อ 2 เรามาดูข้อ 1 กันก่อน ข้อ 1 ลิซ่าและแอนนี่คุยกันนะคะ ลิซ่าและแอนนี่คุยกัน บริบทตรงนี้เขาควรจะทักทายกันนะคะ ทักทายกันก่อน มีภาพประกอบมาให้ องค์ประกอบในภาพก็คือเหมือนเขาจะเพิ่งทำไมกัน เจอกันหรือลากันเอ่ย เหมือนเพิ่งเจอกันนะคะ เพราะว่าอะไรนี่เห็นไหม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น แสดงว่าน่าจะเป็นตอนเช้าของวันและเขามาเจอกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นการทักทายนะคะ เขาก็จะเริ่มทักทายด้วยการพูดว่า good morning good morning นะ เราต้องเติมคำว่า morning ลงไปตรงนี้ค่ะ เติมตามครูแนนได้เลยนะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ก็จะเป็น good morning Annie good morning Annie ต่อมานะคะ เราทักทายเพื่อนแล้ว คำถามต่อไปที่เราต้องถามกันเลยก็คือคำว่า how are you how are you นะ นี่ค่ะ เติมลงไปเลย เติมลงไปได้เลยนะ ก็จะเป็น Good morning Annie how are you สวัสดี Annie คุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนถามมาแบบนี้เราก็ต้องตอบเพื่อนไปว่า Fine thank you Fine thank you เหมือนเดิมนะคะ เหมือนประโยคเมื่อกี้ที่เราเรียนกันเลย ในเรื่องนี้นะคะ เราจะย้ำการถาม how are you How are you วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง หรือถ้าเราอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ลองฝึกสนทนากับคุณพ่อคุณแม่ได้นะ ตื่นเช้ามาทักทายคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ Good morning Annie how are you หรือจะเป็นคุณปู่คุณย่านะคะ กับใครก็ได้นะคะ ที่เราอยู่ด้วยในตอนนี้นะ ถือว่าเป็นการฝึกการใช้การพูดสื่อสารการสนทนาไปในตัวนะคะ ต่อมาข้อ 2 ด้านล่างก็เหมือนกันเลยค่ะ เราเติมเหมือนเดิมเลยก็คือ เราทักทายเพื่อนก่อนนะคะลิซ่ากับทอมเนี่ยเขาเล่นด้วยกันอยู่ เขาก็จะทักทายกันว่า Good morning Tom Good morning Tom นะคะลิซ่าเป็นคนทักทายก่อน และลิซ่าก็ถามทอมต่อเลยว่า How are you How are you Good morning Tom How are you สวัสดีทอมเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ ทอมก็จะตอบเรากลับมาว่า Fine thank you เหมือนเดิมนะคะ เราจะย้ำกันแค่ 2 ประโยคถามตอบนี้เท่านั้นนะคะ ในบทนี้ เราก็จะตอบว่า Fine thank you ถ้าใครฟังครูแนนไม่ทันนะคะ หยุดแล้วก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะ ค่อยๆทำไปค่ะ ต่อมานะคะ งานในหน้าต่อมา เมื่อกี้นะคะเราได้เรียนไปแล้วนะคะ การทักทายตอนเช้านะคะ เราจะใช้พูดว่า good morning good morning อีกหนึ่งประโยคทักทายนะคะ ก็คือคำว่า goodbye goodbye เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคำว่า goodbye แปลว่าอะไรนะคะ goodbye แปลว่าอะไร ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้เรามาอ่านตามครูแนนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นเด็กผู้ชายเสื้อลายสีแดงสีเหลืองตรงนี้นะคะ Hello John Hello John How are you How are you นะคะ เด็กผู้ชายถามไปว่า Hello John How are you สวัสดีจอห์นคุณเป็นอย่างไรบ้าง ต่อมานะคะ จอห์นเขาก็ได้ตอบกลับไปว่า Fine thank you and you Fine, thank you, and you? ฉันสวัสดี ขอบคุณมากเลยนะ แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง Fine, thank you, and you? And you แปลว่าคุณล่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณสบายดีไหมนะคะ ต่อมาเขาทั้งคู่นะคะ ก็ได้ตอบว่า Fine, thank you, goodbye. Fine, thank you, goodbye นะคะ ก็คือฉันสบายดีนะ แล้วก็ goodbye bye bye ลาก่อนนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าไว้เจอกันใหม่นะ goodbye นะคะ และก็จอห์นก็เลยพูด goodbye เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า goodbye ในภาษาอังกฤษแปลว่าลาก่อนนั่นเอง หรือไว้พบกันใหม่นะคะ goodbye ต่อมานะคะ งานที่เราจะต้องทำนะคะ เปิดไปที่หน้า 21 นะคะ เปิดมาที่หน้า 21 เลย เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะในข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่ให้เขียนประโยคที่สอดคล้องกับภาพและฝึกพูดนะคะ เขียนประโยคสอดคล้องกับภาพและฝึกพูด เรามาดูรูปภาพอันนี้กันก่อน รูปภาพที่เขาเหมือนเล่นอะไรกันอยู่ลูก เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม เหมือนเขาไปเล่นด้วยกันมา และทีนี้เขากำลังจะทำไม กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาไปคนละทางแล้วนะคะ ตอนนี้เขาไปคนละทางแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนจากกันเขาจะพูดว่าอะไรดี Good morning หรือ goodbye ดี เลือกอะไรดีระหว่าง good morning หรือ goodbye เก่งมาก สิ่งที่เราจะต้องเลือกนะคะ คือเลือกคำว่า goodbye นั่นเอง goodbye นะคะ ลิซ่าก็จะพูดว่า goodbye Tom goodbye Tom Tom ก็จะพูดว่า goodbye Lisa นะคะ ตรง goodbye ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนชิดติดกันเลยนะคะ เนื่องจากครูแนนเว้นวรรคผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วย goodbye ตรงนี้นักเรียนเขียนชิดติดกันเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคแบบครูแนนนะ ต่อมาด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับตัวอักษรของภาพที่มีความหมายตรงกับคำว่า goodbye ให้นักเรียนนะคะ กากบาททับตัวอักษรของภาพที่มีความหมายตรงกับคำว่า goodbye นั่นเอง เราลองดูซิ เมื่อกี้เราเรียนแล้ว goodbye แปลว่าอะไรเอ่ย goodbye แปลว่าลาก่อนนะคะ ลาก่อน ลาก่อนหรือว่าไว้เจอกันใหม่นะ ไปก่อนนะ goodbye นะคะเรามาดู ภาพมีทั้ง 3 ภาพนะคะ มีภาพ A ภาพ B และภาพ C นั่นเอง เราควรเลือกภาพไหนดี เราดูภาพซิ ถ้าใครได้คำตอบแล้ว เราลองมาฟังเฉลยจากครูแนนกัน ภาพที่สอดคล้องกับคำว่า goodbye นะคะ คือภาพ A นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เรากากบาททับไปที่ตัวอักษร A เลย แบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งภาพไหม มีอีกไหมลูก อีกหนึ่งภาพนะคะ นั่นก็คือภาพ C นั่นเอง ภาพ C นะคะ ที่สอดคล้องกับคำว่า goodbye โอเคนะคะ ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วก็ pause ไว้นะคะ แล้วก็เขียนแล้วก็ตอบ แล้วก็ค่อยกด play ใหม่อีกทีหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาเราก็จะเรียนกันประมาณนี้นะคะ เป็นการทักทายกันตอนเช้านะคะ ด้วยคำว่า good morning นะคะ แล้วก็เป็นการถามนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม โดยการใช้คำว่า how are you นะคะ how are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็การใช้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ก็คือคำว่า goodbye นั่นเอง เพราะฉะนั้น keyword หลักๆของเรามีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ